สดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มากินหมูกระทะกันนะคะ
หมูกระทะ บนดอยจ้า
หมูกระทะที่ภูแหวกหมอกครับผม
หมูกระทะชมดอย
บรรยากาศดีมาก
กินบนดอย
นี่ด้วยนะคะ เอามือนะคะ เดี๋ยวแล้วมั้ง
หนึ่งสอง
เป็นยังไง ตอนนี้ได้ไหม แต่ก็ไม่รอสายตาก่อน
ถ่ายไปยาวๆเลยนะ มือก็จะตัดแล้ว แล้วก็ทำ เห็นหมูใช่ไหมเนี่ยเธอ
ใจจะไม่น้อย
ปลาร้าติง
ถึงเมืองแรงเลยอยู่
อืมพอแล้ว
พระเจ้าถึงเมืองแรงเลย
ไปแต่ละเปิดเลยนะ
ยัง หนูก็ไม่ได้กิน
เมืองแรงมันอยู่จ้ะวางถึงเมืองแรงมันอยู่
ทำห้องตื่นห้องตื่น
แต่ละอย่างโอ้โหถึงไม่ได้แน่อืม
อืมเราบอกเรียบร้อย รับ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยพอขี่หลังเหนื่อย
จะหลับด้วยนะ
นั่งจากขี่หลังก็เหนื่อย
ทำบ้างดิ บอกสักหน่อยไม่ได้สดมานั่งเลย น้ำจิ้มเดี๋ยวต้องไข่หน่อย น้ำก็น้องเรียนแบบนี้ไม่สุก ไข่แดงสุดๆลงไปเลย ใส่น้ำจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็เอาหมูมาจิ้มนะ จิ้มไข่แดงไปเลย อืม
มากินหมูกระทะ
อร่อยแล้วเนี่ย น้ำจิ้มไข่แดงอ่ะ
ไม่ได้ปีใหม่จิ้มไข่แดงให้เนาะ
อืม
สุกนิดนึงนะ
หวานใช่ไหมแต่ ต่อขายมีคุณภาพสปอนเซอร์ซีจีต้องเข้าแล้ว
เออว่ะ
ขอขอผู้สนับสนุน
ภูแหวก
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
หมอก บ้านปางคามด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาไม่รู้
มาช่วงนี้มีโปรครับผมอ่า
รถ
ลด ลดทุกอย่าง
ลดตัวอย่างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้นะ <laughs> ต้องตอนนี้เท่านั้น
อืมตอนนี้ยังมี
โปรโมชั่นเปิดกิจการใหม่ค่ะ
อ่า
เดือนมกรา
นี่แล้วแหละน้ำจิ้ม
โปรโมชั่นเปิดเอาฮะ
น้ำจิ้มไปไหนแล้ววะไปเที่ยวไหนแล้ววะ คำที่คุยเฮ็ดทำอะไรแบบน้ำจิ้ม มันจะมีน้ำมันใส่
มันมันมันงา
เราจะใส่ที่ไหนแล้วแค่ไม่กับเราหลังที่มา มาตรงนี้มามามาก็เดี๋ยวลอง
ก็ปูเนาะปูนะ
ก็นี่ไง
เดี๋ยวในน้ำแข็ง
ครับ
ออนเซ็น
ไข่ออนเซ็น
ว้าวสวยมากเลยค่ะแต่ว่าหน้าตาเราก็ดำหน่อยนะคะ
มีใจก็ตามมาน้องแหวงแค่นั้นแหละพูดเยอะ
ถ้าไม่ดีใจก็ไม่ตามเลย
นี่นะคะ
อืม
เอาน้ำจิ้มมาด้วย
ว้าวอุ้ย ไข่สวยมากเลย
ดึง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 อื
ดึงดึงดึง
ม
โอ้
ยั่วมาก
แล้วก็
แล้วก็นี่นะคะ
เจาะไข่แดงไปเลยจ้ะ
เออของน้องเพชรอะสีมันเข้มนะนั่นเธอรู้
ว้าว
เฮ้
สวยค่ะ
นี่นี่
เกี่ยวก็พิเศษนะกันในในไหนเลย
แก้วพิเศษรู้น่ะ
มาค่ะ อันไหนของฉัน อันนี้เจ้าของนะคะ บริการเราเลยจ้า
บริการเต็มที่
อ๋อเนี่ย
บริการน้ำอะไรวันนี้โชว์หน่อย
ฉันกินน้ำสีม่วง
ก็เป็นน้ำอันนี้อัญชันแน่เลยแม่
อันชันหรือเปล่า ว้าว
ถ้าเราได้ดูก็ตัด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 ทิ้งเลยเนาะแต่ว่าไข่คือสวยนะทำตัดทิ้งนะไม่งั้นจะไม่
เราจะหาว่าสวยหน้าดำไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่
หนักมากหมูกระทะนี่ชุดหนึ่ง แต่เขาแถมไข่ให้แผงหนึ่ง
พี่แพรว
ยอด
เอาน้ำแห้งอยู่
เป็นไข่โม่แล้ว
ไข่
ไข่
มีแต่ไข่
ผมชอบมันอย่างนี้
คิดมาก
อืมซอสร้อนๆน่ะ
เห็บขี้ม้า เห็บขี้ม้า อันนี้คือเห็บขี้ม้า
วันนั้นมี
มันได้มันกูไม่กล้าเดี๋ยว ต้องเอา เป็นเท่ากัน
เสียงหดเกิน
แต่ที่อย่างว่าที่จริงน้องเขาซื้อก็แบบนั้นเก่งนะที่ตัดที่เขา ป้าเลือกเอาแต่ผักกาดขาวแล้วก็ ผักผัก
แต่จะไปที่ดันมีปีที่หนองหนาวคือไม่ดันกิน
ไก่ที่บ้าน
มาเขาก็หิมะคือมาเขาก็หิมะ
มันโทร ลองเลย
ที่เลยไว้น่ะ
มันจื้อ
อ่ะช
อ๋อ
น
มา
มา
มาครับ
ด้วย
มาค่ะ
นี่มาค่ะโอ้ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
เจ้าของเจ้าของใจดีมากเป็นกันเองที่สุดในโลกเลย เจ้าของแม่ผมเอง <laughs> ถึงว่าบริการดี
ถึงว่าเลยทำไมถึงว่า
แล้วโทรศัพท์อันนั้นก็เป็นไม้
ถึงว่าทำไมถึงบริการดีขนาดนี้ เอาแต่ต้องขอ
ไม่หวังอะไร
ไอ้บี้ว่ะไอ้บี้ไอ้ไอ้เจ๊เล่เนี่ยกันที่ว่าอะไรวะงานสามซอยวะผมก็เลย
แกเราเอาแค่
เออเอาเถอะคุณแพนอยู่แล้ว
ผมผมผมเป็นอะไร
แล้ว
คุณแพนอยู่แล้วตั้ง
ก็ไหนครับโหลดอย่างเหรอ
ไม่เอากูวันอ้อมสับไปสามหมื่นอย่างก่อนช่วยอย่างจริงเนาะไม่เอาเมื่อจะจุกลูกคนจริงแล้ว
อ๋อ ตัวเลี้ยวเหตุการณ์อย่าง
นายเนี่ยกินเอาเนี่ยมันคือมันคือมันหาละห้าม เออเลยนายบอส
เอานี่ไหม
มามามาอร่อยมากอร่อย
เอาอีก
ได้แล้วหนึ่งกินหมูอีก
หนูไม่ได้ผักอ่ะหนูไม่ได้เจ็บอะไรเลย
น้ำซุป
มาม่ามันอืดค่ะมาม่านะ
ฉันจะตัดกำลังเธอซะหน่อยนะ เธอไหวตัวทันเหรอ
โดนพี่ไก่เราก็มีผีร้องไห้
โอ้โหไม่กล้าขึ้นแล้วเลย
ร้องไห้ถ้าไม่หลอกขึ้นขึ้นมาแบบ ขึ้นมาแบบชิวๆแล้ว แล้วก็มันมีเรื่องให้แบบตกใจด้วยไงมันก็แบบกลัวนิดนึง
โอเคโอเค
เปิดมีละ
อืมไม่ตุ้มสี่สิบหน่อยเนี่ย
แต่แค่กันดีกว่ามันผิดกันนะ ไม่ต้องอะไรนะ กูน่ะลุงเจียงก็โตโตที่โปผู้โตเออผู้โตอย่างโตโตสักอย่างเนี่ยก็ผม
นอกตอนนี้ปอลงมาหาห้องน้ำก็หานั่นเปิดประตูก็ไม่
เนี่ยเอากินมาดูมาแล้วเห็นไหมเนี่ย
ทำไม
นี่สวยมากเนี่ยโอ้ก็ดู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 
อืม
อ้าวไข่หนูตรงนี้
แบบต้อง
อันนี้ของเธอ อันนี้ของฉัน ฉันบอกเธอไว้แล้วนะ
นี่ไงนี่ไงของน้องเจ๊อยู่เลยเนาะ
อ่า
หลอกยากมันกระดุม
ไหนพี่จะไม่กินผักกาดลูกไหนไหนสวย
แม่ป้อมเป็นไหนนั่น
ไม่เดี๋ยวจะบัวหาเลย
เขาไม่ดูไหนเขาประมวลหวยเนาะ
หมดไข่หมดหมด
แต่
ได้มานั่งกินอยู่
ไดเอท
เจอแล้วพูดกัน
ที่ถูกน้ำอำเภอที่เที่ยวที่ทำที่นั่น
น้ำ
เต้เนาะแกขายเป็นว่าเบอร์ก็มีต้นบอกบอกไม้ครับก็หลังคานั่นเป็นสังกะสีนะนะมันก็เบี้ยมันธรรมชาตินะ
ถูกไง
มันจะโบน้ำใหม่ก็ไม่หมดเลย
เพราะนั่นกันมันมัด
ว่าปูนก็ปูนหมด
ก็ไม่ไม่กินแต่ยากแบบแต่หม้อไม่ควรต้องกินเลย
มีเงาแบบแน่
ให้เป็นหลัก
โอบเดี๋ยวชมเฮาหรอ
อืม
ๆโอเค